เอาพ่อใหญ่จะมาหยัง
ฮะ
มาหยัง
กูมานำหา อันอาศูนย์แล้ว
เอาคือหาแล้วเราไปจั่งใด
ฮะ
เราไปทางใดเดี๋ยวนี้
จักกูได้ยินว่าป้างัวกินน้ำ
เอา <laughs> ไปทางใดเนาะวันนี้
หาเบิ่งกันนะ ไปเบิ่งกันนะ
โอ้บรรยากาศก็ดีพี่น้อง
โอ้คุณเด้เห็นจะอยู่ไกลๆคุณพี่น้อง โอ
เซ่ล่ะ
้
คน
โอ้ มาเฮ็ดหยังน้อย
โอ้ คือเป็นตาเมื่อยแท้
กูละนำหาว่าซั่น
ไป ไปเบิ่งหมอลำกับบ่ม่วน
เอาไปหยัง
หาเลี้ยงงัวอยู่น้ำทงน้ำทาดีกว่าข่อย
เออคืออยู่ดอกน้อย
อิหยัง
หอบหอบใส่ถุงให้กูนั่นนี่
หอบหยัง
อิหยัง
ขี้งัว
หอบขี้บ่
เออ
บ่ข่อยจองได้นี่
ฮะ
ข่อยจอง
โอ้ย
จะไปใส่เอ็น
บ่มื้ออื่นเช้าสิมายามข่อยสิมากวนกูจีอยู่นี่
โอ
โอ้
ข่อยจอง้แล้ว
้
ขี่กองนี่ข่อยสิเขียนป้ายปักไว้เลย
เออ
น้อยจอง
อืม
อืม
ผู้ใดมาเอาล่ะนี่เรื่องข่อย
งวด
เออขวากูจี้แล้วหอบใส่ถุงหูหิวไปให้ในเด้อจะไปใส่ผู้ให้
จองแล้ว
งวดตัวใหญ่เนาะ
ไม่ไง
ฮะ
จะไปใส่ผู้ให้ไม่ไง
งัวตัวใหญ่กับบ่เป็นราคาดอกเดี๋ยวนี้งัว
แม่นี่หลีงัวบ่เป็นราคาพี่น้อง
อืมเดี๋ยวนี้งัวบ่เป็นราคา
งวดพ่อใหญ่หรืองวดอันอา
งัวอานี่แหล้ว
อืม
ตัวนี้เขาว่าให้อันหมื่นเดียวหนึ่งแหม นี่
เหมือนเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วพ่อใหญ่สิจองไว้แล้ว
ตัวแม่
แต่ว่า
<laughs>
สาวนิด
ค่ะ
เป็นว่างัวอามันก็เบิ่งไปเบิ่งมาหน้ามันก็คือหน้าพ่อใหญ่ผานเด้
อืม
เลี้ยวเบิ่งหน้ามันว่าคือหน้าพ่อใหญ่ผานวะ
<laughs>
โอ้อย่าว่าคือกู
เออ เอาไปเอามามันสิไม่งัวพ่อใหญ่ผานพูนละหน้ามันคือคือพ่อใหญ่ผานพวกน่ะ
งัวแม่ซ้ำเด้
อืม
มันหูจักเจ้าของมันคือหยังนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพอกันวันที่เท่าไหร่สาวนิตยา
วันที่สามค่ะ วันที่สามมิถุนายน
วัน วันที่สามมิถุนายนอากาศช่วงบ่ายกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแม่นหยังอีกล่ะ
ถ่าแน่ถ่าแน่
โอ้ย
โอ้
แม่นหยังอีกล่ะพ่อใหญ่ผาน
โอ้ยมาไปเอาว่ากินน้ำมา
เป็นไดเมื่อยว่าพ่อใหญ่
ถ่าแน่โอ้ยกันบ่อยู่กันสิพากันเบ้าไปเอาโลดเนาะกันสิบ่เอิ้นกูจะเบียนเนาะบัดนั้นว่าคลิปเจ้าของบ่ปั่น
บ่โลดแล้วเนาะ
เอาก็เห็นว่าเจ้า
ไล่ได้กูได้บัดนี้
อันผู้
เมื่อย
เฮ้อ
เฒ่าผู้เฒ่าละก็เซ่อซ่าจังสี่ล่ะมัน
เออ
ฮ้อนเอ้า
บ่ทันเขาเห็นบ่นั่นเพิ่นพากันเฮ็ดอยู่นั่นบ่โจนั่น
อืม
เฮ็ดคิดเร็วทำเร็วสำเร็จเร็วเจ้าของสิมา
แมน
ฆ่าตั้งแต่เอางัวกินน้ำอยู่นั่นโอ้ยบ่ทันกิน
เห็นคลิปไป
คลิปหยังอีก
เอายับกลับมาอีกก็ได้หนู
บ่ถึงคลิปใด
ตัวกล้องฮะ
บ่ถึงคลิปใด
ความน่ารัก
น่ารักผู้ใดน่ารัก
ไม่พัสลี
อ๋อไม้พัชรี
อ๋อเพิ่นน่ารักอยู่แล้วสำหรับไม่พัชรีนี่
เออ แมน
เจ้าแม่หมอลำซิ่ง
คอยเบิ้งย่ำไหนคอยกระไรอยากหัวย่ำนั่น
ข่อยเบิ่งคลิปไม้พัชรีทำเลยข่อยก็มีความสุขพี่น้องข่อยม่วนน้ำเล่า
เออ
เอาแล้วเป็นเจ้าแม่หมอลำซิ่งสาย entertain เนาะพ่อใหญ่เนาะด้านหน้าเวทีนี่คือว่าผู้ใดย่านเราย่านยานี่ไปพอไม้ชลีไม้พัชรีนี่ย่านเล่าเด้พ่อใหญ่
แมน
<laughs> คือว่ามีอีกไหมจังสี่แม่ใหม่พัชรีแม่
อืม
เออ
เจ้าพันมาโลดจังสี่แม่พันแก้วจังสี่แม่อ่ะมีอีกไหมใหม่พัชรีว่าย่านแต่ว่ามันหน่อยอืม
อืม มือ มือว่านนี้ไม่พัชรี
อืม
เพิ่นที่รถผ่าน
พันใส่
อ่าอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิไปทำการแสดงอยู่โกสุมพิสัย
โอ้จังหวัดมหาสารคาม
อืม
แมน
ค่ะ
เออบัดที่นี่เราเลยว่าอัน เอ้าคือสีคุ้นๆ
ค่ะ
ทางเส้นนี้พะนะเพราะว่าถ้าสิเว้าไปแล้วเราก็เคยไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วเด้
ค่ะ ตั้งแต่กี้ตั้งแต่
ค่ะ
เออ
กี้ตั้งแต่สมัยแอนอรดีอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ม่วนกุ๊บ
อืม
มวนกุ๊บ
อืม
ประกบกับอ่าคุณพ่อแหลมย่ายแหลมเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
อืม
ร้องเพลงกัน
เข้าขากันข่อยว่าแม่นโอ้ยไปน้ำกันออดหลอดไม้พัชรีกับพ่อแหลม
อืม ร้องเพลงหยังก่อนพี่จ้าข้าวหอมสักนิดเห็นไหม
จนว่าเขาสิเปิดบ้านบ้านฮัก
เออ
อีหยังก่อนอ่า เอ็ม แอล บ่
อืม
ไม่กับแหลมแหม
ยายแหลม
บ้านบ้านฮัก เอ็ม แอล แหมเออ
เออบัดที่นี่เราเลยห้องเขิน
อ่า
เออ
เราเห็นอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออโอ้ยจะไปคักมันเนี่ยโอ้ยกินฮอดแล้วว่าอุ๋งอิงเราเลยเว้าฝากอย่างถึงอุ๋ง
อืม
อืม
อิง
อ๋อเราก็เลยเว้าถึงว่าสิมาบอกพ่อใหญ่สิมาเว้าเรื่องใหม่พัชรีฝากอะไรถึงอุ๋งอิง
แมน
อืม
เออฝากหยังเหรอพ่อใหญ่บัด
แล้วก็เว้าในไลฟ์สดเล่านั่นล่ะอุ๋งอิงอุ๋งอิงเสียงแหบๆเด้อุ๋งอิงอุ๋งอิงเออให้อันแม่ไปอันอันขึ้นไลฟ์สดกุ้มปิดนำเด้ออย่าลืมเบิดเด้อ
ค่ะ อ่า เออ อย่าลืมเอิ้นแม่เด้อเพิ่น
เออ
อืม
ว่าเออ
เออบอสโจผู้นี่
อืม
เออเดี๋ยวแม่สิพาเดี๋ยวแม่สิไปสอนอันเต้นเด้าให้
เออสอนเต้น
โอ้ยข้อยอยากเห็น
เสียงก็แหบๆแน่เนาะไม้พัชรีเนาะ
เออ งานหลาย
ห้องขับรถอยู่งานหลายงานหลายกันคือกันพี่น้องสำหรับไม้พัชรีบ่มีเวลาพักคือกัน
เออ แมน อืม
เห็นเพิ่นสำเร็จแล้วก็ยินดีนำไม้พัชรีเพิ่นเห็นอาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ออนซ่อน
อืม
ค่ะ
โอ้ยไอโจเจ้าแม่นอันบุญวาสนาเจ้าเพิ่นว่าอืมเจ้าแม่นข่อยออนซ่อนข่อยดีใจน้ำเจ้า
อืม โอ้ย
อาณาจักรเจ้าแม่ก็เป็นตาออนซ่อนอีหลีอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อใหญ่ข่อยเห็นแล้วข่อยก็ปื๊ด
อืม เห็นอยู่ไกลๆว่ามันว่าแมนเด้
อืม
ว่ามันมองซื้อเขามันใหญ่
มันใหญ่อันบ่
เออเห็นมองอันล้านซื้อเขาบ่กระแพงเขาแหว
อืม
อ่า
ยาวสุดลูกหูลูกตาเนาะ
ตั้งแต่กำแพงน่ะก็สิหมดจักล้านแล้วพ่อใหญ่
บักใหญ่นึง เอ้ยเบิดจากร้านกระสร้างแล้วมันเป็นอ่าว่าไงว่ามันเป็นสัตว์เป็นส่วน
อืม อืม
บ้านเพิ่นก็อยู่อ้ออัน
เป็นตะยู
อาณาจักรสาวน้อยบ่แม่นอยู่นอกธงบ่
อยู่นอกทงเป็นตะยูเด้
เออ แม่นเป็นตาอยู่อยู่แต่ว่าหังเป็นตาฮ้อนกับพ้องกันมันบ่ใครมีต้นไม้
ตั้ง ตั้งเด่นตระหง่านเลยเนาะ
อืม
ถือว่าเด่นเลยล่ะ
จะมีแผนบ่พ่อใหญ่
หือ
มีแผนสิมาเฮ็ดเรือนอยู่ข้างนอกทุ่งบ่
มีแผน
อืม
แผนกูว่ามีแล้วเครื่องบิน
เอาแผนวางแผนจั่งซี้แหม
อ๋อ
วางแผน
ว่างได้แต่แผนนั่นล่ะหังบ่ทันมีเงินเฮ็ดแผนเออ
มีบ่
นั่นล่ะ
นั่นล่ะบัดที่นี้บอสโจก็เห็นแล้ว
ค่ะ
เออก็เลยนั่นล่ะทักหากันแล้วก็ไม่พัชรี
อ๋อคือว่าตอนนั้นไม้พัชรีเพิ่นไลฟ์สดบอสโจเพิ่นก็เลยเห็นพอดีแม่นบ่
เออ แมน
บัดนี้บอสโจเฮ็ดจั่งใดไลฟ์สดคือกัน
เออ
ยกโทรศัพท์โทรหาไม้พัชรีเลยพี่น้องสุด
อืม
อืม
ยอดอีหลีต่างคนต่างสุดยอด
อืม
นี่ล่ะคำว่าโซเชียลพ่อใหญ่
ค่ะ
มันมีประโยชน์เด้เออคือว่าเดี๋ยวนี้บ่ต้องไปฮอดจอดถึงบ้านถึงซองกันแล้วพ่อใหญ่
อืม อืม
เบิ่งนี่ล่ะยกโซ่อ่ายกโทรศัพท์ขึ้นมานี่ล่ะเปิดเข้าไปสังคมโซเชียลเห็นสุอย่างกะยังว่าเราไปอั่น
ค่ะ
ขึ้นวงหมอลำหมู่เนาะพ่อใหญ่ตั้งแต่กี้เราไปวงหมอลำหมู่
อืม
ค่ะ
เราเป็นตัวโกงเราตีบทแตกหลายเขาเจ้าอั่นดึกเก้าอี้ขึ้นไปใส่เราทั้งเวที <laughs> สิว่าจังใดเนาะ
อินติเรื่องใด
อินน่ะแล้วเนาะเอออินน่ะแล้ว
โอ๊ย
ดึกขวดน้ำขึ้นไปใส่เหล้าเทิงเวทีเทิงอันดึกเก้าอี้ขึ้นไปใส่เหล้า
อืม
อืม
นั่นล่ะก็ถือว่าเราตีบทแตกเลยพี่น้อง
แม่น
เป็นเป็นหมอลำที่ว่า ถือได้ว่าเป็นตาหนายินดีกับเพิ่นเด้สำหรับไม้
ค่ะ
อืม
ไม้พัชรีเนาะ
ค่ะ
อืมบางคนว่าเล่าอันอันก็บ่แม่นว่าบางคนดอกเล่าเนี่ยล่ะว่าเจ้าของเอาเองว่าเราบ่อยากเป็นนางเอกเล่าบุคลิกเล่าโกกโลกเกกเลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออนั่นล่ะก็เลยอันเรามักแบบโตโกงเป็นอีหยังจังซี่แหม
ค่ะ
อืม
มันจังเข้าเอ่อถึงบทถึงบาทเล่า
ค่ะ ค่ะ
มัก entertain ว่าเถาะ
อืม
อืมโอ้ยตบจริงเด้อบอกให้นะ
เราเราเราเป็นสาย entertain ลาบานี่อันบ่แม่นตั้งแต่อันนี้เนาะหลายๆคนคือก่อนหน้านี้พ่อใหญ่
อืม
มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่ว่าเพิ่นเป็นอ่าอาการซึมเศร้าแหม
ค่ะ
อืม
ที่ว่าบ่ออกจากบ้านเป็นสองปีแหมพ่อใหญ่อ่า
อ๋อ
อืม
มีอาการเป็นโรคป่วยซึมเศร้าเนาะ
จะได้ไปหาหมอเอายามากินเป็นปีพุ่นตัว
ค่ะจนว่าได้ไปหาหมอเอายามากินบัดนี้ไปพ้อหมอไม้พัชรีไปเบิ่งคลิปของไม้พัชรีลูกสาวเพิ่นเอามาให้เบิ่งก็คือว่าลูกสาวเพิ่นไปเฮ็ดงานนั่นล่ะอยากให้แม่เศร้าอยากให้แม่มีความสุขแหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาเอาคลิปไม้พัชรีมาให้เบิ่งนี่บัดนี้พ่อแต่ลูกสาวให้เบิ่งแล้วบัดนี้เจ้าของเปิดเบิ่งเอง
ค่ะ
ปีกว่าพี่น้องได้เศร้าหยุดยาที่หมอสั่งเลย
อ
เศร้าเคืรียดเลย
ม
เศร้าเครียด
สุด
อืม
ไปหาเวไปหาไม้พัชรีหอดหมองหอดบอลเลยคาก
ยอดอีหลี ค่ะ
อืม
หลาย อืมนั่นล่ะ
ก็กูก็อยากเป็นอยู่ดิ
เป็นหยัง
เป็นหยัง
อยากเป็นพระเอก
โอ๊ย
พระเอกหยังอี
เพราะว่ากูคือสิเล่นสมบทสมบาทได้ดีอยู่เพราะว่ากูบ่โกโลกอีกเลข
กรุ่นนี้ บ่
กูว่างโตดี
บ่
มีแต่เพิ่นให้เจ้าไปเป็นคณะตลกล่ะพ่อใหญ่
อืม